ครับอยู่กับช่อง Gamer Channel
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนชื่อ จาก Diamond Channel กลายเป็น Gamer Channel
เป็นอะไรครับเนี่ยไม่ได้เป็น
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Sonic ภาคสองกัน ภาคหนึ่งเลือกตัวเทลกับนัคเคิลไม่ได้ ก็ต้องไปช่วย ภาคสองที่ต้องมา
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเล่นมาเป็นเป็น
ด้านขวาจะเป็นการ ด้านขวาจะเป็นการกระโดดนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นการเดิน ส่วนกระโดดรัวๆก็จะเป็นการบิน เออตาย
อ่ะเริ่มใหม่
การเมื่อกี้โดนศัตรู เริ่มใหม่ การเป็นเทลก็ลำบากนะครับ เพราะว่ามันบินได้ พอกด พอกดกระโดดสองที เฮ้ย ลุ้น ไปต่อเลย
ต้องระวังสัตว์ร้ายหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมครับต้องระวังเขายิงเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่งั้นเหรียญจะหลุด
อ๋อครับ
แล้วเราก็จะตายถ้าเหรียญหมด
ตัวนี้ใช่ไหมตัวผึ้งนี้ใช่ไหมที่เป็นตัวยิงเราใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนตัวปลาก็จะมากระโดดกัดเรา
อ๋อ ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยที่เป็นที่ไดมอนด์กระโดดเหยียบเมื่อกี้คืออะไรครับ
คือกล่องพลัง
อ๋อเราต้องกระโดดเหยียบใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้เราได้พลังโล่มาแล้ว
อ๋อครับ โอ้โหเราก็จะกระโดดสูงเหมือนเดิมใช่ไหม
checkpoint
อ๋อเป็น checkpoint ใช่ไหมครับ
สี ที่เป็นดาวๆเนี่ยคือ checkpoint โดนตีกลับ กินดีกว่า กินเข้าไป บินเก็บเงินไม่ได้ เฮ้ย แล้วก็จะถึงเส้นชัยแล้ว นี่เส้นชัย ไปเลย
นี่คือการผ่านด่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห
แล้วด่านต่อไปจะมีตัวบอสไหม ดูด่านที่สองเลย โดด เก่งไปเลย กำลังวิ่งเร็ว
โอ้โห วิ่งเร็วขนาดนี้
อุ้ย อุ้ยกระดัก บินขึ้นไปบินขึ้นไป
อ๋อคือตัวนี้มันมีปีกบินได้ใช่ไหมครับ
มันคือหางมัน
อ๋อใช้หางบิน
ใช่ แล้วมันก็จะมีการเหนื่อยด้วยตอนบิน
อืม มันบินตลอดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อันนี้มีตัวบอส นี่ พอกดกระโดดรัวๆ เดี๋ยวจะเห็นหน้ามันว่ามันจะเหนื่อย นี่ไง
อ๋อมันเหนื่อยละตกลงมาละ แสดงว่ามันหมดพลัง
นี่มาแล้ว
อ๋อนี่เหรอตัวบอส
ใช่
อ๋อต้องต้องทำยังไงครับถึงจะชนะมันได้
ต้องกระโดดใส่หลังคามัน ถึงมันจะเจ็บ ถ้าเรืองแสงตัวร้อนนี่คือมันโดน damage damage ก็คือการโจมตี
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมครับ คือเราต้องกระโดดเหยียบ ข้างบนอย่างเดียว อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าโดน ถ้าโดนสว่านมันเราจะเจ็บ
อืม
บินได้ บินหลบได้ มันทำงี้ พัง
นี่คือเราชนะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วมันก็บินหนีไปหน้าแดงเลย แล้วเราก็ต้องไปเหยียบตรงนี้
เพื่อ
เพื่อปล่อยสัตว์
โอ้โห ออกมาเต็มเลยเป็นตัวอะไรเนี่ย
บินไปแล้ว
วันนี้เราผ่านด่านที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าวันนี้ไดมอนด์พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆโอ้อ๋อมันยังเหลืออีกเหรอลูก
แต่มันยังมีอีก